สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็อยากจะรีวิวหนังสือพิมพ์ มติชน ให้แฟนรายการทุกท่านได้ <coughs> ดู สื่อกระแสหลักกันบ้างนะครับ ขอบคุณมติชนครับ เริ่มด้านบนก่อนเลยนะครับ ครม.ลดภาษีน้ำมันดีเซล ห้า บาทนะครับ กบน.เล็งกำหนด สองสัดส่วน ใช้หนุนค้าปลีกเข้ากองทุนมติชนกำไรไตรมาสแรก สิบเก้า ล้าน ครม.ไฟเขียวลดภาษีดีเซล ห้า บาทต่อลิตร สองเดือนครับลดความเดือดร้อนประชาชนลุ้นคนละ ครึ่งเฟสห้ารอคลังแบงก์ชาติเคาะนะครับ สมาคมธุรกิจแอลกอฮอล์ชง สบคผ่อนปลนเปิดผับบาร์หนึ่งมิถุนายนครับ โชว์ผลงานครับนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม นำคณะผู้บริหารเข้าพบพลเอกประยุทธ์ จัจทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะครับรายงานผลการดำเนินการใช้ D-Data เชื่อมโยงการทำงาน สาม เทคโนโลยีพัฒนาเศรษฐกิจสังคมไทยยุคดิจิทัลที่ทำเนียบรัฐบาล แหมมันขัดแย้งกับแบรนด์ Lazada เหลือเกิน โอเค เปิดเรียนออนไซต์วันแรกคึกคักตรีนุชขึ้นตรีนุชชี้นักเรียนแฮปปี้ เจอเพื่อนครูติดโควิดลดเหลือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ดับ สามสิบแปด เปิดเรียนออนไซต์ทั่วประเทศวันแรกคึกคัก บิ๊กตู่พอใจภาพรวมทินของเรียนทำแผน ตามแผนตรีนุชเผยนักเรียนมีความสุขมากได้กลับมาอยู่กับครูและเพื่อนกำชับเข้มมาตรการ ติดเชื้อโควิดลดลง เหลือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เสียชีวิต สามสิบแปด ราย บิ๊กตู่ปรามวุ่นถกงบ หกหก ห้ามเรียกเงิน เปรยในครม.เคยได้ข่าวไฟเขียววงเงิน สามจุดสาม ล้านล้าน รัฐมนตรีผวาเกมแรงสภาสะพัด พลังประชารัฐขบเหลี่ยมผู้สมัครสกปันใจสกลที นะครับ ลำลึก สามสิบ ปีครับพฤษภาทมิฬ สามสิบ ปีพฤษภาสามห้านะครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยร่วมกิจกรรมรำลึก สามสิบ ปี พฤษภาประชาธรรมร่วมวางมาลาปลูกต้นไม้ สิบเจ็ด ต้นที่อนุสาวรีย์วีรชนพฤษภาสามห้าสวนสันติพร อนุสรณ์สถานพฤกษาประชาธรรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เงือกทองเจนจิราศรีศาสตร์กลางคว้าเหรียญทอง จากการแข่งว่ายน้ำประเภทผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรหญิงกีฬาซีเกมครั้งที่สามที่กรุงฮานอยครับ ทำลายสถิติประเทศไทยโอ้โหว่ายผีเสื้อนี่ผมบอกเลยครับ เป็นท่าที่เหนื่อยมากที่สุดเลยนะครับ ภูมิใจไทยโวยลั่นลักไก่ฟื้น สองสารพิษ มนัญญาโร่ฟ้องทันทีนายกสั่งสุริยะเบกอนุชินชนค้านถึงที่สุดนะครับ สตรีพัทลุงแต่งดำอาลัยเพื่อนน้องโบนัสชี้ปมคิดสั้นโพสต์โรงเรียนอย่าปัดรับผิดชอบนะครับ ผอ.โรงเรียนพัทลุงเผยสามฝ่ายตั้งคณะกรรมการสอบ น้องโบนัสผูกคอดับ เงือกจอยคว้าทองในรอบสิบเอ็ดปีโอ้โหแกร่งมากนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่ายผีเสื้อนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต้องแกร่งมาก เปิดเรียนวันแรกนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยอัมพันธ์นายอัมพันธ์โนนายอัมพร พินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลงตรวจเยี่ยม การจัดการเรียนการสอนช่วงเปิดภาคเรียน ที่หนึ่ง โรงเรียนราชวินิตครับ นี่คือหน้าหนึ่งนะครับนี่เป็นของ มติชน มติชนหน้าในครับหน้าในหน้าสามนะครับหน้าสามอันนี้น่าสนใจมาก ท่วงทีดีเบตจากอัศวินขวัญเมืองไปยังสกลที น่าสนใจครับ จากเวทีดีเบตช่องสามมายัง The Battle Standard ก่อให้เกิดการพลิกผันแปรเปลี่ยนทางการเมืองอย่างชัดเจน เห็นได้จากอาการของหมายเลขของบางหมายเลขนั่นก็คือ พลตำรวจ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองปฏิเสธอย่างเงียบต่อเวทีดีเบตบางเวทีแม้จะรับปากไปแล้วขณะเดียวกันก็เลือกไปบางช่อง เป็นบางช่องที่เมื่อโพลออกมาคะแนนนิยม ของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนำโด่งไล่ตามมาติด เป็นสกลทีและรสนาชื่อของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ อยู่ในระดับคะแนนที่รับความนิยมเพียงร้อยละหนึ่งเมื่อ เป็นเช่นนี้อย่าถามผู้สมัครบางรายโดยเฉพาะวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอันนี้เขาก็คงพูดถึง ช่องท็อปนิวอ่ะช่องท็อปนิว <laughs> ช่องท็อปนิวนะ โอเคหากเข้าไปดูรายละเอียด การตามล่าหาผู้ว่ากทมของช่องสาม ก็เข้าและเห็นใจ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นอย่างยิ่งเพราะเท่ากับเป็นเวทีชำแหละ ไม่เพียงแต่พี่หนุ่มกรรชัยจะไปเสาะหาชาวกทมตัวแทนหาบเร่ ยังนำคุณป้าทุบรถเข้ารายการโดยมีนายสรยุทธสุทัศนจินดาตั้งคำถาม ลำพังคำตอบจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ลำพังคำตอบจากวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ก่ออาการคัน ในหัวใจอยู่แล้วมาประสบกับหาบเร่ยิ่งปวดร้าว การหลบเวทีประชันวิสัยทัศน์ไม่ว่าจะเป็นของมติชนทีวีไม่ว่าจะเป็นของ The Battle Standard ถือว่าคิดถูก มิฉะนั้นจะเป็นอย่างนายสกลทีภัททิยกุล เป็นการนำเอาคำถามหากท่านเป็นผู้ว่ากรุงเทพแล้วมีรัฐประหาร จะทำอย่างไรท่านจะทำอย่างไรก็หนักหนาสาหัสยิ่ง แต่ต้องมา battle กับวิโรจน์โอ้โหวันก่อนผมทำ คลิปไปแล้วนะครับที่ทาง The Standard โอ้โหเข้มข้นมาก คือวิโรจน์คือคุณวิโรจน์บอกสอนคุณสกลทีหน่อย อ่ะโอเคกลับมามติชน จะสรุปว่าทาง The Standard มีการวางแผนเหมือนกับกำหนดเป็นกับดักและหลุมพรางไม่ก็ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น การนั้นก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยไม่เพียงเพราะ พลเอกวินัยภัททิยกุลเป็นเลขาธิการคมช.ซึ่งเป็นมันสมองก้อนโตของรัฐประหารในกันยายนสองห้าสี่เก้า หากแต่ตัวนายสกลธี ภัททิยกุลก็เป็นมือขวาลุงกำนัน เมื่อเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมเป่านกหวีดและเปิดยุทธการชัตดาวน์กรุงเทพมหานคร เพื่อเปิดทางสร้างเงื่อนไขให้กับรัฐบาล พฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ด จบรายการดีเบตช่องสามทำให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง นอนไม่หลับจบ Battle The Standard ก็ทำให้สกลธี ภัททิยกุลอาการหนัก หนักถึงขั้นมือก่ายหน้าผาก อุณหภูมิทางสังคมจะเป็นไปในทางสาแก่ใจหรือให้ ความเห็นอกเห็นใจในชะตากรรมที่ต้องเผชิญ ประสบคะแนนในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมคือคำตอบสุดท้ายครับก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ การ์ตูนว่าไงการ์ตูนอรุณวัชรสวัสดิ์ การเลือกผู้สมัคร ที่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร ทู in วัน เหมือนได้หีบเลือกตั้งที่มาคู่กับเครื่องทำลายเอกสารฮะ โอ้โห น่าติดตามมาก สามทศวรรษพฤษภามหาโหด วันนี้นะครับมติชนเขามี เขามีนิทรรศการภาพถ่ายนะ ก็ดูไลฟ์ได้นะครับจากมติชนสุดสัปดาห์นะครับ หอประชุมข่าวสดสิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกห้า สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาวันนี้เลยนะครับวันนี้เลยนะครับแฟนรายการ ก็มีบก.ลายจุดสมบัติบุญงามอนงค์พลพลเอกบัญชรชวานศิลป์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาเทวานิรมิตกุลนะครับ โอเค อันนี้ก้างตำคอว่าไง คนเดียวที่ไหนบิ๊กตู่ถึงไทยโวไปประชุม ซื้อกระจายห้ามพบผู้ว่าก่อนเลือกตั้งเจ็ดวัน ห้ามได้แต่โพเท่านั้นไม่ได้โม้พลังประชารัฐเย้ยไม่มีแลนสไลด์มั่นใจตั้งรัฐบาลอีก พลังประชารัฐเขามั่นใจสวแลนสไลด์แน่นอน ตัดมาที่หน้าสิบสองครับมาที่หน้าสิบสองภาพด้านบนก่อน รถแห่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ นินวัฒโดชัยผู้สมัครนายกเมืองพัทยาเบอร์สามคณะก้าวหน้า ขึ้นรถแห่ปราศัยเชิญพี่น้องชาวพัทยาออกมาเลือกตั้ง ยี่สิบสองพฤษภาคมเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ที่ กับเมืองที่ชลบุรี เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม อันนี้วันที่สิบแปดนะครับ นักการเมืองร่วมรำลึกพฤษภาสามห้า อ่ะมีใครบ้างนะครับที่อนุสาวรีย์วีรชนพฤษภา สามห้าอดุลเขียวบริบูรณ์ชวนหลีกภัย พลตำรวจเอกธรรมศักดิ์วิชารยา พลเอกประวิตรวงศ์เป็นตัวแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว พลเอกทวีสอดส่องอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรมูลนิธิปรีดีพนมยงค์ อ่ะทำไมไม่เชิญพลเอกสุจินดามาด้วย <laughs> นะ อิสรพงษ์หนุนภักดีอะไรอย่างเงี้ย สี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีเปิด วีรชน พฤษภาสามห้าโดยอนันต์ปัญญารชุนอดีตประธานคณะกรรมการอิสระเพื่อติดตามผู้สูญหาย และช่วยเหลือผู้เสียหายจากเดือน เอ่อพฤษภาสองห้าสามห้าก็ คนสั่งยิงก็ไม่มีใครติดคุกนะ <laughs> เขาบอกว่านิรโทษกรรมฮะนิรโทษกรรมให้ตัวเอง ศาลไม่ให้ประกันทันตะวันนะครับอันนี้ก็ ไปดูในคลิป เมื่อคืนนี้นะครับที่ผมทำไว้ ซึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค ก้าวหน้าก้าวไกลนะครับ พร้อมด้วยคุณกฤษดางนุจรัตน์ ทนายความยื่น ยื่นขอประกันตัวครับศาลไม่ให้บอกว่าคุณพิธาต้องเอาใบรับรองเงินเดือนมาก่อน อ่ะก็ดูว่าจะให้หรือเปล่านะครับน้องตะวันก็อดข้าวมาตั้งกี่วันละ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดวันแล้วมั้ง ยี่สิบเจ็ดวันนะครับ มาดูบิ๊กตู่นะครับบิ๊กตู่รับมอบยาอุปกรณ์แพทย์อ้างไม่อยากทำรัฐประหาร ล้มล้างการปกครองนะรัฐประหารครม.ไฟเขียวร่างพรบงบปีหกหกครับห้ามกรรมาธิการเรียกรับผลประโยชน์ แล้วก็โวเรตติ้ง ประชาธิปัตย์ภาคใต้คะแนนพุ่งเพื่อไทยมั่นใจซักฟอกคว่ำรัฐบาลได้ชวนเตรียมร่างกฎหมาย งบให้สส พร้อมจัดวันให้ซักให้ฝ่ายค้านซักฟอก กรรมาธิการยื่นล้มประมูลท่อ E ท่อน้ำ อี ซี คาดโทษรัฐบาล หากดื้อดำเนินการพิเชษฐ์ค้านมติลงดาบ ทำเสื่อมเสีย พลังประชารัฐปราศัย ปลุกเลือกสกสพัฒน์สกพลังประชารัฐ แห่หนุนสกลที ศาลไต่สวนทุจริตฟู้ดซอลเก้าสิงหาคมนี้ เตือนปรับ สองแสน ใช้แรงงานผิดกฎหมาย สิ่งที่ผมอยากให้แฟนรายการสนใจนิดนึงนะครับหน้าสิบห้าของ มติชนนี่ครับนี่ครับกฎหมาย พี ดี พี เอ นี่ หนึ่งมิถุนาหกห้าบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองส่วนตัวนะครับหรือ เรียกว่า General Data Protection นะครับเขาเรียกพรบคุ้มครองส่วนตัว เนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้ก็คือเก็บใช้รวบรวมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ก็ต้องมีการขอจากเข้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับนี่ ซึ่งธนาคารต่างๆก็เหลือทุกบริษัทจะต้องมีนะครับ จะต้องมี จะต้องมีนะครับ แล้วก็ คือช่วงนี้ประเทศไทยก็อย่างว่านะแฟนรายการเราจะเห็น เอส เอ็ม เอส ต่างๆที่ส่งมาถึงเรา ชวนทำโน่นทำนี่ ต่างๆนะครับ เพราะเหมือนกับเอาข้อมูลเราไปขายนี่ฮะ เขาว่ามติชนบอกว่าประเทศไทยมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มมากขึ้นและองค์กรต่างๆไม่ต่างถึงความปลอดภัยของข้อมูลที่เก็บจากประชาชนหรือลูกค้าของตน ทำให้ข้อมูลรั่วไหลไปยังผู้ไม่ประสงค์ดีต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล การมี พี เอ ดี เอ นอกจากจะช่วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและเจ้าของข้อมูลแล้วยังทำให้องค์กรที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลต้องทบทวนความจำเป็นในการเก็บประมวลผล การใช้ข้อมูลมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด กับความสำคัญกับข้อมูลส่วนบุคคลว่าได้มาอย่างไรเก็บรักษาอย่างไร เพื่อลดต้นทุนในการบริหารการจัดการการเก็บประมวลผลรวมทั้งให้สิทธิ์เจ้าของ ข้อมูลรักษาความปลอดภัย นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะถ้าแฟนรายการสังเกตนะ ใน Facebook ต่างๆเวลาเราเข้าไปที่ไหนแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งสิ่งที่เราดูมาให้นะครับเป็นลักษณะแอดโฆษณา นั่นแหละครับ ซึ่งก็เรียกว่าคุกกี้นะครับ บางทีบางทีเราไปอ่านเรื่องอะไรปุ๊บแอดโฆษณาที่เกี่ยวข้องก็ตามมาเหมือนกัน นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น ดังนั้น พี เอ ดี เอ พี ดี พี เอ ถือว่าเป็นกฎหมายที่ทุกคนควรทราบและตระหนักถึงสิทธิในข้อมูลโดยเฉพาะองค์กรธุรกิจที่มีการเก็บข้อมูล ส่วนบุคคลของลูกค้าผู้ใช้งาน หรือพนักงานในองค์กรเพื่อลดความเสี่ยงที่องค์กรอาจไม่ปฏิบัติให้สอดคล้องซึ่งรับผิด เห็นมาแล้วหนาวหนาวร้อนร้อนนะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมาก เมื่อก่อนผมไปซื้อสลากออมสิน ก็เขาก็ต้องให้มีแบบเซ็นบอกว่าเออไม่ได้ โดยโดยที่ยินยอมเปิดเผยข้อมูล และไม่ได้เป็นครับเป็นการบังคับซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับไม่ว่าเราจะไป ถ้าเราสังเกตนะครับแฟนรายการเราจะเห็นเวลาเราไปเช็ค เช็คเราไปเปิดใน Google Map นะฮะแล้วเปิดดู สถานที่ที่เราไปเปิดดูเขาก็ถามเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่ที่นี้ใช่ไหมนั่นแหละครับ หรือการเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube ต่างๆหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆอย่าง YouTube เนี่ยเวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ยดูอะไรเนี่ยมันก็จะส่งสิ่งเกี่ยวข้องเข้ามาให้ นะครับเป็นก็เขาเรียกว่าเป็นอัลกอริทึมที่รู้นั่นแหละครับนั่นก็คือข้อมูลส่วนบุคคล ที่เอาไปเอาไปประมวลผลในเชิงของธุรกิจได้ แต่บ้านเราเท่าที่เห็นเท่าที่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในส่วนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้ละที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดทำอย่างนี้ก็มีสิทธิ์โดนฟ้องร้องได้นะครับเพราะฉะนั้นแฟนรายการก็ไปศึกษากฎหมายป้ายแดงนะครับ พี ดี พี เอ ซึ่งจะคุ้มครองวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ ขอบคุณมติชนมากๆครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ